สวัสดีค่ะทุกทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันกับประเด็นปัญหาบัญชีภาษีที่ผู้ประกอบการควรทราบค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องของเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการจำเป็นไหมที่จะต้องตั้งดอกเบี้ยรับในงบการเงินค่ะ กับประเด็นปัญหานี้นะคะ มีหลาย ๆ ท่านสงสัยมาก ๆ เลยว่า บัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการค่ะ หากปรากฏในงบการเงินของเราแล้วนั้น เราจะต้องมีการตั้งบัญชีดอกเบี้ยรับหรือไม่นะคะ ทุกๆท่าน บัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนี้ค่ะคืออะไรนะคะ หลาย ๆ บริษัทนะคะ ในงบการเงินค่ะ ในงบแสดงฐานะการเงิน จะมีหนึ่งบัญชีอยู่ในตัวสินทรัพย์นะคะ ชื่อบัญชีว่าเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการค่ะ เรามาทำความเข้าใจคอนเซปต์กันก่อนนะคะ ทุกๆท่าน ว่าบัญชีนี้คืออะไรเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ บัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการหมายถึงว่า คล้ายๆกับว่าบริษัทนำเงินของบริษัทไปให้กรรมการยืมนั่นเองค่ะ แต่เจ้าบัญชีนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เรามาสรุปกันดังนี้นะคะ สาเหตุแรกเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดบัญชีเงินให้กู้ยืมก็คือ เรื่องเกี่ยวกับทุนจดทะเบียนนั่นเองค่ะ เกี่ยวโยงอย่างไรทุกท่านสามารถเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ใน อี พี ก่อนหน้านี้ได้นะคะแนนมีอธิบายไว้แล้วว่า บัญชีทุนกับเงินให้กู้ยืม สอดคล้องกันยังไง มันทำให้เกิดบัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการได้อย่างไรค่ะ สาเหตุแรกเลยก็คือเกี่ยวกับทุนจดทะเบียนนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่เราเจอกันบ่อยๆเลยก็คือ การที่กรรมการค่ะนำเงินออกจากบริษัท โดยวิธีที่ไม่ผ่านระบบเงินเดือนนั่นเองนะคะ คือการนำเงินออกจากบัญชีบริษัทตามใจฉันนั่นเองค่ะ อย่างเช่นเราอยากใช้เงินเราก็ถอนเงินออกมา อยากใช้เงินเราก็ถอนเงินออกมาแบบนี้นะคะ เป็นการนำเงินออกจากบริษัทแบบนอกระบบ ไม่ผ่านระบบเงินเดือนนั่นเองค่ะ พอณวันสิ้นปีค่ะ บัญชีปิดงบการเงินออกมา เอ๊ะ เงินในบัญชีบริษัททำไมไม่มีอยู่เท่าที่ควรจะเป็นนะคะ เงินในบัญชีที่หายไปส่วนดิฟตรงนี้ ทางบัญชีก็เลยจะต้องบันทึกเป็นเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนั่นเองค่ะทุกท่าน แต่หากเรามีระบบเงินเดือนนะคะ มีการบันทึกเงินเดือนออกจากบัญชีบริษัทเป็นการนำเงินออกจากบัญชีบริษัทอย่างถูกต้อง ก็จะไม่มีปัญหาบัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเกิดบัญชีนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ มีคำถามที่ว่าเราควรจะต้องตั้งดอกเบี้ยรับสำหรับบัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนี้ไหมคำตอบก็คือเราจะต้องพิจารณาเป็นสองฝั่งนะคะทุกท่านแนนขอให้พิจารณาเป็นฝั่งทางด้านบัญชีและฝั่งทางด้านภาษีค่ะ เราจะต้องพิจารณาแยกกันนะคะ ฝั่งทางด้านบัญชีหมายถึงอย่างไรก็คือ การบันทึกบัญชีเข้าไปในงบการเงินประจำปีของเรานั่นเองค่ะ ในฝั่งด้านบัญชีนั้นเราจะต้องดูก่อนนะคะ ว่าการให้กู้ยืมครั้งนี้ มีการคิดดอกเบี้ยกันหรือเปล่าจริงๆค่ะ ถ้าไม่มีการคิดดอกเบี้ยกัน ทางบัญชีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องบันทึกบัญชีดอกเบี้ยรับเข้าไปในงบการเงินนะคะ แต่หากมีการคิดดอกเบี้ยกันจริงๆก็ต้องบันทึกดอกเบี้ยรับนั้นเข้ามาในงบการเงินค่ะทุกท่านกล่าวก็คือทางฝั่งบัญชีให้ดูตามจริงเลยค่ะถ้ามีการคิดดอกเบี้ยก็ต้องบันทึกเข้ามาถ้าไม่มีการคิดดอกเบี้ยระหว่างกันก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีดอกเบี้ยรับเข้ามาในงบการเงินนะคะฝั่งทางด้านภาษีหมายถึงอะไรก็คือการที่บริษัทคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีนั่นเองนะคะเราจะต้องมีการคิดดอกเบี้ยค่ะทุกท่านเพราะฝั่งทางด้านภาษีมองว่าการที่บริษัทมีการให้กู้ยืมเงินแก่กรรมการนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีการให้กู้ยืมกันฟรีๆจะต้องมีการคิดดอกเบี้ยค่ะแล้วแอดดอกเบี้ยรับนั้นเพิ่มเข้าไปเป็นรายได้ดอกเบี้ยรับในงบการเงินของบริษัทตอนที่เราคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองนะคะทุกท่านเพราะฉะนั้นนะคะแนนยกตัวอย่างว่าหากกรณีที่ทางบัญชีไม่มีการคิดดอกเบี้ยถูกไหมคะในงบการเงินของเราก็จะไม่มีบัญชีดอกเบี้ยรับแต่พอเรานำมาคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลประจำปีในแบบภงดห้าสิบจะต้องแอดดอกเบี้ยรับนั้นเข้ามาในการคำนวณภาษีนั่นเองค่ะจะทำให้รายได้ของบริษัทเพิ่มขึ้นกำไรก็เพิ่มขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะคะแต่หากถ้าเกิดว่าทางบัญชีมีการคิดดอกเบี้ยแล้วนะคะในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลก็ไม่ต้องบวกกลับดอกเบี้ยนั้นแล้วค่ะสามารถนำกำไรทางบัญชีมาคำนวณภาษีเงินได้เพื่อเสียภาษีได้เลยค่ะถือว่าบัญชีกับภาษีตรงกันนั่นเองนะคะทุกท่านเพราะฉะนั้นแนนสรุปดังนี้นะคะการบันทึกดอกเบี้ยนั้นค่ะกรณีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการจะบันทึกดอกเบี้ยหรือไม่บันทึกดอกเบี้ยให้เราแยกเป็นสองเคสนะคะทางบัญชีให้ดูตามจริงเลยค่ะถ้ามีการคิดดอกเบี้ยกันจริงๆก็แอดบันทึกเข้าไปในงบการเงินแต่หากไม่มีการคิดดอกเบี้ยกันก็ไม่ต้องบันทึกเข้าไปในงบการเงินนะคะแต่ทางภาษีนั้นอย่างไรก็ต้องมีการบวกดอกเบี้ยรับจากเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการเข้าไปในการคำนวณภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหากกิจการใดในงบการเงินไม่มีการบันทึกดอกเบี้ยรับสำหรับเงินให้กู้ยืมนี้ตอนคำนวณภาษีจะต้องคำนวณดอกเบี้ยรับแล้วบวกเพิ่มเข้าไปเป็นรายได้ดอกเบี้ยจะทำให้กำไรทางภาษีสูงกว่ากำไรทางบัญชีภาษีเงินได้นิติบุคคลก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะทุกท่านทีนี้นะคะมีปัญหาอีกค่ะว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะเขามีกำหนดกฎเกณฑ์ไว้แบบนี้ค่ะการตั้งอัตราดอกเบี้ยสำหรับเงินให้กู้ยืมนั้นนะคะให้เราพิจารณาแยกเช่นกันค่ะในการคำนวณดอกเบี้ยรับสำหรับเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการนะคะเราจะต้องพิจารณาแยกเป็นสองกรณีเช่นกันค่ะมันมีกฎเกณฑ์ดังนี้นะคะทุกท่าน กรณีที่ในงบการเงินของเราไม่มีเงินกู้ยืม กับกรณีที่ในงบของเรามีเงินกู้ยืมค่ะ แนนขอเริ่มจากเคสแรกก่อนนะคะ กรณีที่ในงบการเงินของเราไม่มีเงินกู้ยืมนะคะ หมายถึงว่างบเราไม่ได้มีเงินกู้ยืมจากแบงก์อะไรเพิ่มเติม แต่มีบัญชีเงินให้กู้ยืมแก่กรรมการ อัตราดอกเบี้ยบอกว่าให้ใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำของธนาคารพาณิชย์ค่ะ เราสามารถไปเปิด reference ได้นะคะ ว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำของธนาคารพาณิชย์เป็นเท่าไหร่ ใช้อัตราดอกเบี้ยนั้นมา reference ในการตั้งดอกเบี้ยรับสำหรับเงินให้กู้ยืมนั่นเองค่ะ และเคสที่สองนะคะ กรณีที่บริษัทมีเงินกู้ยืมจากธนาคารค่ะ ตรงนี้นะคะ จะมองได้ว่าบริษัทกู้ยืมแบงก์มาแล้วมาปล่อยให้กรรมการกู้ยืมต่อ แบบนี้อัตราดอกเบี้ยไม่สามารถใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำได้นะคะ จะต้องใช้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมค่ะ จะต้องใช้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้แบงก์นั้นๆนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องสูงกว่าแน่ๆค่ะ บางเคสนะคะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ บางเคสเป็น เอ็ม แอล อาร์ บวกหนึ่งบวกสอง แล้วแต่วงเงินกู้ที่บริษัทมีกับแบงก์นั้นๆนะคะ ทุกท่าน และเมื่อเรามีการตั้งดอกเบี้ยเข้ามาในงบการเงินนะคะ หรือมีการบวกกลับดอกเบี้ยเข้ามาในแบบภงดห้าสิบในการคำนวณภาษีนะคะ ตรงนี้จะทำให้บริษัทมีภาระภาษีอีกหนึ่งตัวเพิ่มเข้ามา ก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะนั่นเองค่ะ จะต้องนำส่งภาษีธุรกิจเฉพาะในอัตรา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ณ วันที่เราได้รับดอกเบี้ยค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ บัญชีเงินให้กู้ยืมนี้ไม่มีในงบการเงินจะดีที่สุดถูกต้องไหมคะทุกท่าน แต่ถ้าหลายๆบริษัทนะคะ บริษัทไหนมี เราก็จะต้องมาพิจารณาเรื่องอันที่หนึ่ง คือการตั้งดอกเบี้ยก่อน จะตั้งเข้าไปในงบการเงินเลย หรือจะบวกกลับเข้ามาในแบบภงดห้าสิบนะคะ และเมื่อมีการตั้งดอกเบี้ยเข้ามาแล้ว แน่นอนค่ะ ทำให้รายได้บริษัทสูงขึ้น กำไรบริษัทสูงขึ้นค่ะ ภาษีเงินได้นิติบุคคลก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะ และยังมีอีกหนึ่งภาระภาษีที่ผู้ประกอบการอย่าลืมยื่นด้วยนะคะ คือภาษีธุรกิจเฉพาะนั่นเองค่ะ ที่จะต้องนำส่งในอัตรา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดดอกเบี้ยรับที่เราแอดเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะทุกท่าน สำหรับ อี พี นี้แนนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ